มันต้องขึ้นไป tier ไหมเหรอปะ
ใช่ไง tier แรก tier หนึ่งไงเอ้ยสล็อตอ๋อก็คือถ้าบัตรบัตร
tier หนึ่ง tier หนึ่งมันได้กี่สล็อตไม่รู้ครับ
tier หนึ่งได้ประมาณยี่สิบเอ้ยสิบยี่สิบคนเอ้ยสิบคนปะ
โอ้โห
tier สองยี่สิบ tier สามเอ้ย ยี่สิบคน tier หนึ่งยี่สิบคนครับ tier สองประมาณยี่สิบห้าคน
อ๋อโอเคครับ
tier สามสามสิบ tier สี่สี่สิบครับ ถ้าขึ้นถ้าขึ้นบัตรแก๊งมามันน่าจะได้ประมาณสิบคนมั้งแล้วค่อยไปตี tier หนึ่งเอาตีบัตร tier หนึ่งเอามั้งไม่รู้เหมือนกันอันนี้ ไม่ไม่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดตีบัตรแก๊งปุ๊บเป็นเป็น tier หนึ่งเลยไหมไม่รู้ตรงนี้ไงถ้าแบบตีบัตรแก๊งปุ๊บไม่ไม่ใช่ tier หนึ่งน่าจะมาสิบห้าคนสิบคนมั้ง แต่ถ้ามาเป็น tier หนึ่งก็น่าจะยี่สิบ
ปะ
น่าจะประมาณนั้นแหละ
ไหนไหนทำไงทำไงต่อ
นี่ไงเนี่ย พี่กดใช้อะแล้วก็วาง เนี่ยกดใช้
เอา น้องกูหายเอา
ใช้แคมป์ไฟอะ
ทำเป็นไหมเนี่ย
ใช้แคมป์ไฟ
ไม่เป็นพี่
เออแล้วกดกด E เพื่อวาง
ซื้อแคมป์ไฟไปยังเทก้า
ซื้อมาแล้วพี่
อ่ะกดใช้เลย
ไม่ไม่มีเอียงอยู่แล้วครับ
แต่แล้วแล้วเข้าไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟพี่ตูนไอ้เหี้ย
ในแคมป์อะ วางยัง
อ่าหาที่วาง
เขาไม่เอียงแล้วพี่ตูนอะ
ที่วางน้อง
หาที่วาง
เซิร์ฟพี่ตูนเลยนะเว้ย
ใกล้ๆกันเนี่ย
แต่ผมวางแล้วนะตรงนี้
ไม่มีเอียงอะไรทั้งนั้นอะสะพงสภาเหี้ยอะไรไม่มีเอียงไม่มีเอียงอะผิดก็คือผิดอะ
ไปวางจะจะได้อุ่น
เออแหละแล้วพี่ก็เพิ่มหม้อ แล้วก็ใส่ไม้ แล้วก็จุดไฟ
นั่นแหละนั่นแหละเพิ่มเพิ่มหม้อใส่ไม้จุดไฟเทก้าแล้วก็เราค่อยๆเติมน้องกดอี
โอเคเข้าใจละเข้าใจละ
นั่นแหละแล้วก็
เอ๊ะเกือบใส่ไม้ไม่ทันเลยแต่นั่งพูดที่มาแต่แพร่ม
มันบอกว่าไม่สามารถวางมากกว่าหนึ่งได้
เกือบแล้วกู
อ๋อ
ฮะ
ต้องวางได้ทีละหนึ่งเหรอพี่
ไม่มันใส่ไฟได้อย่างละหนึ่งไอ้ยใส่กอไฟได้อย่างละหนึ่ง
เทียหนึ่งเทียหนึ่ง
แล้วก็ตั้งหม้อหม้อท่อมแล้วก็จุดไฟ
มาทำทางนั้นนะช้า
มันจะมีวิบอกเห็นไหมมันจะมีวิบอกอย่าพอถึงประมาณสิบวิหรือเจ็ดวิอะค่อยค่อยกดเพิ่มขอนไม้เข้าไปถ้าถ้ามันหมดวิอะถ้าเราเหม่อแล้วลืมอะไฟมันจะมอด เราจะเราจะเพิ่มขอนไม้ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าหลอดซ้ายมือเห็นปะฟ้าๆที่มันกำลังขึ้นอะให้มันเต็มเราจะได้ของ
อ๋อโอเคพี่
ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
ประมาณนั้นเลยครับ
อันนี้อันนี้เจสเหรอเนี่ย
ใช่ครับสวัสดีครับ
โอ้ยไม่แอบซุ่มตรงนี้นี่เอง
เพิ่งมาเหรอครับเพิ่งมาวันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่มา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 เดินเล่นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวฟาร์มช่วยไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ยเมา
แต่
เมาจัดเลยครับเนี่ย
แต่น่า น่าจะรู้จักวิต้าใช่ไหมครับวิต้า
ใช่ไอ้ต้ามัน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 บอกมาอยู่นี่นี่ใช่ไหม
เอ้ย มาอยู่ใช่มาอยู่กับพวกผมนี่แหละต้า
อืมมีมีมีไอ้จุงอยู่ในเมืองปะล่ะ
ไอ้จุงเหรอไอ้จุงอยู่ในเมืองไอ้จุงมันมาอยู่แล้วแต่ผมไม่มีเบอร์ไอ้กล้วยมีเบอร์ไอ้จุงปะ
อยู่กับป้า มีครับมีครับผมครับ
มาดิมันมาบ้านกูเกือบทุกวันเลยนะทุกวันเนี้ย
ใช่เหรอไอ้จุงไม่หาเหรอ
ใช่มันมาบ่อยอะมาทำเพลง
ครับโอ้ฝากฝากน้องมาด้วยครับฝากน้องมาด้วย
โอ้
ฝากด้วยครับ
เฟี้ยวแล้ว ทำไมเราต้องต้องเจอกันตอนเมาตลอดเลยวะเจส มันแบบว่ามีวันไหนที่แบบของกูแบบว่าสติดีๆไหม
<laughs> ใช่ใจผมก็ผมก็ตอนนี้ผมก็กึ่มแล้วตอนเนี้ย ผมก็กึ่มอยู่ตอนเนี้ย
อยู่อยู่นานไหมอยู่ยาวไหมแบบว่าถึงกี่โมงครับวันนี้
วันวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
หรือหรือว่าอยู่อ๋ออยู่ยาวครับปกติผมอยู่หกโมงเจ็ดโมงเลย
โอเค อ่าอะไรทำเนื้อพักผ่อน relax
ใช่
แล้วเป็นเป็นไงบ้างครับที่นู่น
โอ้ยเพิ่งตีจบไปเลยครับเมื่อวาน
เดือดไหม
พี่จุง
โอ้โหเดือดมากครับผมว่าโอเลี้ยงน่าจะรู้ๆอยู่แหละใช่ไหม
พี่จุงพี่จุงทอมมีเรื่องด่วน รีบมาหน่อย
รู้อยู่เห็นอยู่
มีมีเรื่องพี่มีเรื่องพี่จุงมีเรื่องพี่
นั่นนั่น เดือดครับเดือด
ไอ้ยว่าเรียกเรียกมันมาดิบอกว่ามีเรื่องมีเรื่อง
พี่ทอมทอมพี่มีเรื่อง
ปั่นมาดิปั่นมาดิว่า
มีเรื่องพี่
โดนละโดนละโดนละบอกว่าโดนละ
พี่เจพี่เจเรียกพี่ด่วนเลยมีเรื่องมีเรื่องเดี๋ยวส่งจีให้พี่โดนกระทืบอยู่ พี่เขาเชื่อไหม
แต่ว่ามันจบไปแล้วครับไอ้ story ที่นู่นมันจบไปแล้วเคลียร์อะไรเรียบร้อยแล้วครับ สนุก
อันนี้กะว่าคือจะจะมาอยู่นี่เลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับทำที่นี่ยาวๆเลยแต่ว่า
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
แต่ว่าแต่ว่าผมผมก็ไปเล่นที่นู่นแหละถ้าแบบว่าตั้มไดมอนด์เฮดเขาแบบมี story ใหญ่เนี่ยผมก็ไปช่วยผมก็ยังอยู่ในสล็อตไดมอนด์เฮดนั่นแหละครับแต่แค่ว่ามามาที่นี่ก่อนเพราะตอนนี้มันยังไม่มีอะไร
อืม feel ดีนะผมว่าที่นี่ feel ดีนะครับมันเหมือนกับกลับมาเล่นกับเพื่อนกับน้องอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ใช่โอ้โหต้าอะไรเงี้ยโอ้โหแบบสมัยที่ผมรู้จักกันแบบ
ใช่เห็นไอต้ามันมันมันพูดอยู่ว่าแบบมันมันจะกลับมามันมาอยู่เนี่ย
ใช่ feel ดี
ได้เข้าใจ feel มันอยู่อยู่กับเพื่อนอะเนาะมันชิลๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ครับเจอจุงเจออะไรโอ้โหแบบผมแบบไม่ได้เล่นกับน้องเลยครับแต่ว่าคุยข้างนอกตลอดแต่ว่าเนี่ยเพิ่งมาเจอกันในในเมืองนี้แหละกลับมาเจอกัน สนุกดี
ไอเนี้ยไม่ไม่ไม่อยู่กับเขาอ่ะเนี่ย
โอ้ยพี่ไม่มีเวลาพี่
เนี่ยมันมีเนี่ยเนี่ยมันมีแก๊งอยู่ครับ
มีแก๊งด้วยพี่
ออกแก๊งเลยออกมาอยู่เนี่ยแหละ
โอ้
มีไม่มีเวลาอะไรกูเห็นมึงตลอดเวลาเลยนะตอนนี้
ไม่บางทีผมทำงานเป็นกะไงพี่
เออจริง
ไม่ช่วยกันเนี่ย
เดี๋ยวผมก็ไปอยู่เช้ามันอยู่กลางคืนบ้างไงไม่ค่อยมีเวลาไง แต่อยู่แก๊งไอ้เก๋พวกพวกเพื่อนผมอันนั้นได้อยู่ แต่พวกนี้เขาจริงจังเกินไง
สนุกดี ไอ้จุงไปหาทุกวันเลยเหรอครับจุงอะ
โอ้บ่อยครับช่วงนี้มาบ่อยครับบ่อยเลย
นิสัยดีนะ หมายถึงว่าคนโอเลี้ยงหมายถึงหมายถึงข้างนอกอะผมว่านิสัยดี นิสัยดีจัด ไอเนี่ยมึงไม่ไปฟาร์มบ้างของมันเออมึงบอกไม่ว่างจริงๆเว้ยแต่ว่าแบบกูเห็นมึงตลอดเลยอะ
ก็เนี่ยก็ฟาร์มเนี่ยนี่ก็มานั่งฟาร์มเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ฟาร์มไงมันก็นั่งฟาร์มกับกูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
เชียโคตรชิวอ่ะฟาร์มประเทศนี้ชิวจัด
ชิลพี่ พี่อย่าลืมเติมเติมฟืนด้วยนะไม่ใช่ชิลอย่างเดียวนะ
ไหนฟังเพลง
เพิ่มขอนไม้เงี้ยเหรอก่อนวิหมดถูกไหม
เออไม่ใช่ก่อนเวฟหมดอ่ะ
ฟังเพลงของเขาหน่อยดิ
นี่คือต้มอะไรหม้อท่อมถูกไหม
ใช่ครับมอทอมมอทอม
<laughs>
<laughs>
อ่ะขอลองฟังเพลงหน่อยดิ เดี๋ยวเขาเพิ่งปล่อยนี่ไปเหรอ ผมเคยฟังเพลงนี้อยู่นี่เพลงนี้เพลงนี้เฮ้ยเพลงอะไรวะฟังผมฟังอะเพลงนี้มันจะมีเพลงหนึ่งอะขอฟังหน่อยดิชื่อเพลงอะไรวะที่มันเพราะๆเลยอะ
ไอ้เหี้ยกูว่าถ้ามีเรื่องจริงๆนี่เราโดนกันแล้วนะถ้าไอ้จุงมันช้าขนาดนี้นะกูบอกให้
เพลงผมว่าน่าจะโดนเละ
ผมว่าผมน่าผมว่าน่าจะโดนหิ้ว
<laughs>
เราน่าจะอยู่โรงพยาบาลอะ
ไปแล้วล่ะผม
เออเราน่าอยู่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย
น่าจะโดนหิ้วไปแล้วล่ะบางคน
ไม่ทันแล้วโดนลูปแล้ว
อืม
<laughs>
นี่ไงเจอละนี่เพลงนี้เพลงนี้
ใช่ปะเนี่ยไม่ไม่ใช่ปะ
ไอจุงมันวิ่งมาเหรอวะกูว่าหรือมันทำอะไรอ่ะ
เราอยู่ในหอแล้วนะตอนนี้คือถ้าอยู่ในหอละ
ใช่
อืมไม่แต่พี่จุงเขาใส่เสื้อขาวไม่ใช่เหรอข้างหลังไม่น่าใช่นะ
ไหนมันอยู่ไหนมันยังไม่มาไม่ใช่เหรอ
ใส่ชุดเหมือนเราไหมครับ
ขวาปะใช่ปะมาแล้วมาแล้วรั่วรั่วไอ้รั่วมาแล้วรั่วใช่ปะ
เอ๊ะ
ใช่มันว่าไอ้กูอะ
นะ
เฮ้ยทำอะไรกันครับเนี่ยพี่เห็น
มีเรื่อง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 
ใช่เหรอพี่พี่พี่เห็นอีอีเนมผิงไฟอยู่ป่ะพี่
ไหนอะ
อะไรไหน
เนี่ยอยู่ข้างหน้านั่งอยู่ข้างหน้าน่ะบินอยู่น่ะ
เหี้ยกูรั่วเลยเหี้ยกูเมาเมาอยู่หลุดเลยอะ
ไอ้จุงมาต้มทอมหน่อยน้อง
โอ้ผมไปซื้อเลยมาเลยพี่
กูมีกูมีมาหากูเรียกอะไร
สามหกแปด
ไอ้จุงมามาอยู่นี่เหรอสรุป
ใช่ครับพี่สวัสดีครับพี่
ต้มท่อมกับน้องเร็วนั่งไปเกายิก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 เลยอะ
อ่ะได้ป่ะ
ใช้ไงอะพี่
เฮ้ยพี่กั้วพี่กั้ว
กด
ไม่จ๊ะ
มีธนาคารนี่หว่า
วางอันนี้ก่อนวางกองไฟก่อน
ยังไงไปเล่นปะ พวกเราจะมีใครไปเล่นไหมอะ
กดกดยุดยุดยุด
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
เยสโคตรเท่อะ
แล้วไม่มาข้างบน
ผิงไฟอะพี่ลมอะ
เฮียไฟอยู่บนหัวกูด้วยนะ
ธนาคารเนี่ยแต่เรา
เอามันจุดไงอะพี่
กดเนี่ยตัว E ตัว E
ตัว E กด E เข้าไปเป็นหน้าต่างแล้วเพิ่มขอนไม้แล้วก็เพิ่มหม้อต้มแล้วก็จุดไฟตามจากบนลงล่างเลยมึงเพิ่มขอนไม้เรื่อยๆอ่ะ
อ๋อสวยอะพี่สวยของครับ
แสดงว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ขึ้นสล็อตเป็นแก๊งถูกไหมเล่นเล่นด้วยกันได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่เล่นเล่นด้วยกัน
ไม่มันไม่ถือว่าช่วยเหลือเนาะ
ไม่ไม่ช่วยเหลือครับไม่ช่วยเหลือ
เฮ้ยเดี๋ยววันหลังมาเล่นด้วยดีกว่าแบบ
มาได้ครับมาเล่นได้ธนาคารอะไรเงี้ยแต่ว่ามันได้แค่สิบคนไงตีหนึ่งมันได้สิบคนเลย
ชิวๆตรงนี้มีประมาณเจ็ดไปเล่นมาล่ะได้อยู่นะทันนะทำไงคือต่อยปกติ
ธนาคารกลาง ใช่ครับต่ออย่างเดียวครับ
อ๋อแล้วผมเพิ่งต้ม
เดี๋ยว
แต่ว่าเราต้องไปเปลี่ยนให้มันเหมือนกันป่ะมันจะงงไม่น่างงหรอมั้ง
สวย
ได้นะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยน
ต้องต้องใส่ชุดเหมือนกันป่ะพี่ใช่ไหมเหมือนเขาบอก
อืม
เปลี่ยนเสื้อขาว
อันนี้พี่มาเที่ยวเหรอพี่
ไปเที่ยว
นะ
มาทริปเนี่ยไอเนียเนี่ย
<laughs>
พี่คิวเรียกเรียกรวมมาพี่
ดีนะมันจุดไฟดีนะไม่ลงไปหาเห็ดอะ
คนน้อยเลยไม่รู้ว่าธนาคารมาตีห้าด้วยกู
เอาแล้วโทรศัพท์เรื่องใหญ่เข้าแล้วฮัลโหลครับฮัลโหลครับเอากำลังต้มกระท่อมมาอยู่ดิพี่ทำไงดีอะโอเคโอเคได้ครับกำลังไปครับผม
แต่ที่ไหน
ป้า รุ่นใหญ่สั่งธนาคารเออลืมถามด้วยธนาคารไหนที่ขาย
ละ กี่คน
กลางพี่ในดักแชทเขียนกลางตอนนี้ก็น่าจะต้องไปหมดแต่พี่เพราะคนไม่มี
ไปดีปะเนี่ยเนี่ย
เอาไงรถจะลบนะ
เออมันเป็น
เปลี่ยนเปลี่ยนชุดอะไปได้ไปได้
มันเป็น AirDrop มันเป็นธนาคารประชาชนอะมันเป็นกลุ่มอะ
ไปไปครับไปไปไปรีบไป
ไปเนี่ยเนี่ยลุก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 
ใช่
รถผมคันนั้นเนี่ย
กลัวเร็ว
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
ไปเปลี่ยน
พี่ขับดิขับดิ
ไหนป้าป้าขับไปหน่อยนะครับ
เปลี่ยนเป็น
ขับดิ
ป้าขับไปหน่อย
สีเอ้ยเลขอะไรวะเสื้อเลขอะไรวะไอ้กลัว
สี่เจ็ดสี่มาครับสี่เจ็ดสี่สี่สี่อะไรอ่ะ
สี่เจ็ดสี่สีขาว
เลขเลขอะไรนะครับขออีกรอบ
สี่
สี่เจ็ดสี่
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 สี่สี่เจ็ดเจ็ดพี่
แค่แค่แค่เสื้อใช่ไหมแค่
อ่ะสี่เจ็ดเจ็ดครับ
ใช่ปะ
เสื้อใช่ไหม
สี่เจ็ดใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่แค่เสื้อสี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดครับแล้วเจอกันธนาคาร
แล้วเราไปเจอตรงไหนครับไปเจอตรงไหน
เจอธนาคารกลางครับกลางเขากับกลางเราจะเข้ากันไหมอะ
กลางครับ เขารู้เขารู้ไอเนี่ยรู้เดี๋ยวเนี่ยเขาบอกกลางก็คือหลังอู่ถูกปะอู่กลางเมืองปะกูว่า
ใช่ใช่ครับปะ
แต่ป้าต่อยสามสี่หมัดนะกูว่า
ได้ครับปะ
เดี๋ยวตัดให้แต่กูโดนต่อยแบบจะตายเฮียคุย
ได้ครับ ไม่เป็นไรป๋า
เฮ้ยโอเลี้ยงโอเลี้ยงเขามาทีเขาซื้อบีเอ็มมาเลยเหรอ
ป๋าได้หมัดเบา ผมหมัดเบา ใช่ครับเขาซื้อมาเหรอ
ของจริงว่ะ
ผมไม่สังเกตเลย